โอ้ มาเลยรถแมคโครเออรถแมคโครว่า รถสิบล้ออ้วนท่านี้ จับหมอก แน่นบึง อ้วนไปต้อรถแมคโครมาอ้าว สิบล้อเจ้าอ้วนนะครับ รถจิบล้อเจ้าอ้วนยกดำเอ้ยกดำอ่ายกดำได้กันเนาะเตะไส้
ไอ้วันจะไหน มึงมาเร็ว
รถจิบล้อเจ้าอ้วนนะครับยกดำเร็วยกดำ
เราจะได้
ยกดำเตะได้กันรถ สิบล้อใหญ่มากนะครับแน่นปึก สีดำได้กันเนาะ
ปล่อยไปลูก
รถดำเจ้าอ้วนนะครับ